ดราม่าคลิป Apple ย้อมสีเหลืองในขณะที่ Samsung Galaxy ก็ย้อมสีเหลืองเหมือนกันสำหรับ Galaxy AI เฮ้ย และคลิปนี้คิดเห็นอย่างไรครับ อาจจากสำนักข่าวต่างๆมานะครับบอกว่า Apple เนี่ยลบคลิปไปแล้วนะครับ แล้วก็พร้อมจะแถลงขอโทษนะครับ พร้อมจะแถลงแต่ยังไม่แถลงนะครับ ลองหาในตัวของเว็บไซต์หรือว่า Official ต่างๆของ Apple เองอะไม่ว่าจะเป็น X เป็น YouTube เป็น apple.com ผมก็ไม่เห็นแม่จะขอโทษที่อะไรเรื่องนี้เลยครับ ก็ปกติดิยังขายของตามปกติ back to school อยู่เลยครับ ดังนั้นการที่จะ action จาก Apple มาไม่ได้มีความเร็วในการที่จะพร้อมแถลงขอโทษเลยเขาไม่ได้มองเป็นเรื่องใหญ่ปะและผมเองก็ไม่ได้มองเรื่องนี้ใหญ่เหมือนกันนะครับ ความรู้สึกผมก็คือการย้อมสีเหลืองในวิดีโอเนี่ยความเห็นส่วนตัวนะวันนี้นะครับเราเฉยๆว่า เรารู้สึกว่าติดเหลืองบ้างก็ได้ แต่ว่าเหลืองมากไปมันอาจจะดูวิดีโอดูล้าสมัยหรือว่าดูร้อนนะครับ ไม่ว่าเป็นสนามบินเองนะครับความเก่าหรือว่าเจ้าโรงแรมเจ้าแท็กซี่เนี่ยถามจริงว่าไอ้แท็กซี่หน้าตาแบบเนี้ยทำผมแบบเนี้ยเป็นคุณขึ้นคุณกลัวปะผมก็กลัวนะ ผมพูดตรงๆเลย แบบผมยาวรถเก่าๆมาดูแบบน่ากลัว มันพยายามพูดบางอย่างให้ต่ำกว่ามาตรฐานในความเห็นผมนะครับ มันก็ทำให้ดราม่า อีกสิ่งสำคัญนึงก็คือ Apple มักจะปิดความคิดเห็นใน YouTube ครับ ตั้งแต่โฆษณาชุดเก่านะที่เป็นอะไรนะคันช์ปาที่แบบบีบมากีตาร์พังเปียโนพังอะครับไอ้นั่นกระจายมานู่นนี่นั่นเลยอะคือรู้สึกว่าเฮ้ย Apple เหมือนพยายามจะ woke ก็ใช้คำนี้ก็ไม่ถูกปะพยายามจะทำบางอย่างให้มันดราม่ารู้ว่าเหมือนกระแสดราม่าขายดีก็พยายามทำให้แม่งดราม่าแล้วก็ปิดความเห็นแม่งเลย ก็เป็นความคิดความรู้สึกที่ผมว่า Apple ทำอย่างนี้จริงๆก็แปลกนะครับ พยายามทำอะไรให้มันดราม่าโดยที่เขาก็น่าจะมีทีมอยู่แล้วว่าทำแบบไหนที่มันเสี่ยงดราม่าแต่ก็ยังทำวิดีโอแบบนี้ออกมา และในวิดีโออีกหลายตัวที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันพยายามหาคนแปลกๆหา actor แปลกๆมาเล่นกับโฆษณาชุดเนี้ยมันพูดมากไม่ได้เดี๋ยวจะหาว่าแบบเราไปว่าคนอื่นเขาอะครับแต่ว่าผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะว่าหลายโฆษณา Apple พยายามที่จะ ทำความแปลกๆให้กับวิดีโอชุดนั้นนะครับทีนี้กลับมาที่สีเหลืองนิดนึง เราไปเยาวราชมานะครับเราไปหัวลำโพงมานะครับในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้ซึ่งอากาศไม่ค่อยร้อนเลยครับช่วงนี้เดินสบายนะครับเราเอากล้องถ่ายแบบ auto white balance มาคุณจะได้สีขาวแบบนี้เลยครับซึ่งผมว่ามันเป็นสีขาวที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับตาผมเห็นนะมีความสะอาดสดใสนะครับในยุควันนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณดูในหนังภาพยนตร์หรือว่าโฆษณาเนี่ยแบบหัวลำโพงเองก็ตามเรามักจะไม่ได้คุ้นตากับแบบนี้เท่าไหร่ตอนกลางวันครับหัวลำโพงมักจะมีความเหลืองมากกว่านี้ครับมีความแบบมีไอแดดระอุระอุหน่อยนะครับมากกว่านี้ดังนั้นถ้าเกิดว่าถามว่าผมย้อมสีเหลืองวิดีโอตัวนี้อันนี้ย้อมแบบเฉยๆง่ายๆเลยนะครับไม่ได้ถ่ายเป็นติด Log อะไรมาเลยนะครับ เห็นปะมันดูคุ้นตามากขึ้นนะครับมันดูไทยแลนด์มากขึ้นผมว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่ชาวต่างชาติเมื่อทำวิดีโอว่าเป็นฝั่งประเทศไทยอ่ะหรือฝั่งเมืองเขตร้อนนะครับเช่นในส่วนของ Southeast Asia นะครับก็จะทำในส่วนของภาพสีเนี่ยให้มันเป็นโทนนี้มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเมืองเราที่ไม่ได้มีสโลแกนแบบเป็น Garden in the City ไม่ได้มีความเขียวขจีในเมืองอ่ะดังนั้นอ่ะผมว่าเขาทำสีอมเหลืองแบบนี้น่าจะเป็นความคุ้นเคยกับ culture ที่เขาน่าจะเคยชินกับบ้านเราแล้วละครับยกตัวอย่างนะครับในส่วนของ เบิร์จคาลิฟานะครับตึกที่สูงสุดในโลกเป็นความฝันหนึ่งที่เราอยากไปมากดูไบโอ้อยากไปมากเลยผมชอบตึกสูงมากผมชอบไปเที่ยวตึกสูงทุกที่เลยอะแล้วเสี่ยวมี่หรือว่าโพโคให้โอกาสเราไปขอบคุณตรงนี้อีกครั้งเลยครับถ้าไม่มีเสี่ยวมี่ไม่มีโพโคนี่ผมว่าผมคงไม่ได้ไปแน่ๆความเป็นจริงกับในหนังมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงว่าดูไบอะคุณคิดว่าดูไบเป็นยังไงผมไปกับเหล่าบล็อกเกอร์ชั้นนำนะครับหลายๆคนที่คุณน่าจะคุ้นชื่อคุ้นตากันอะผมถามเขาทุกคนเลยว่าเฮ้ยเคยมาดูไบปะไม่เคย first time และคุณคิดว่าดูไบเป็นไงทุกคนแม่งพูดเหมือนกันหมดเลยว่าโอ้ยดูไบเหรอแม่งต้องแบบรถสปอร์ตเนี่ยแลมโบเฟอร์รารี่เบิ้ลเครื่องมาติดไฟนีออนไม่ขนาดนั้นคือแบบต้องแบบรถสปอร์ตเยอะๆคนรวยๆนะครับไปจริงแม่งก็แบบ ใช่เหรอวะนี่คือดูไบเหรอวะ นี่คือแบบคนที่คิดว่าดูไบเป็นเมืองหลวงอะเราก็คิดแบบนั้นเหมือนกันแต่ดูไบไม่ใช่เมืองหลวงแล้วครับ มันเป็นแบบธรรมดาคุณร้านแบบคล้ายๆ20 บาทที่ผมเคยถ่ายไปก็มีรถในถนนเนี่ยโอ้โหไปตั้งหลายวันอะถ้าไม่ใช่โรงแรมดังๆหรือโรงแรมดังๆเองก็ตามหาแลมโบหาเฟอร์รี่นี่ก็ยากมากๆครับแมคคาเรนหรือว่ารถแพงๆแบบ แมคคาเรนหรือว่าโรลส์รอยเนี่ยแบบผมว่าผมไม่เห็นเลยมากกว่าเห็นเต็มที่ก็แลมโบพอร์เช่ไม่กี่คันเท่านั้นฮอนด้ายังแทบไม่เห็นเลยแล้วสิ่งในเมืองเนี่ยถามว่ามันเหลืองแบบในของโฆษณาในของหนังที่เราเคยเห็นป่ะฝั่งของดูไบหรือว่าถ้าเกิดว่าเข้าเมืองใหญ่ของดูไบแล้วอะแบบตึกสูงแบบเบิร์จคาลิฟาคุณอาจจะมักเห็นว่ามันเป็นตึกที่แบบโอ้อยู่เหนือเมฆเลยครับโอ้โหเป็นสวยงามสูงแบบระดับ เทวดาอยู่เลยแบบนั้นอะเพราะมันสูงสุดในโลกสูงเกือบกิโลอะ ของจริงเหรอ ก็ธรรมดาครับคือมันก็เป็นเหมือนเราขึ้นตึกใบหยกบ้านเราเหมือนเราขึ้นตึกมหานครอ่ะแต่ว่าแดดดูไบก็อาจจะแรงกว่าบ้านเราเล็กน้อยในวันที่เราไปเลยครับมันก็มีการส่องมาเห็นเป็นเฉดแสงออกอมเหลืองอมส้มอยู่บ้างในบางส่วนนะครับส่วนบริเวณรอบตึกเนี่ยก็เป็นสีขาวสะอาดตามปกติที่เราเห็นทั่วไปแสงกลางวัน daylight ธรรมดาดังนั้นในความเห็นผมอะ ถ้าเกิดถ่ายแบบนี้มามันก็ดูไม่น่าสนใจไงแบบดูไบเหรอทำไมมันไม่ค่อยเห็นร้อนเลยวะมันก็คงเหมือนตึกสูงบ้านเราอะแต่พอมันถ่ายอมแบบย้อมสีเหลืองมาครับหรือว่าทำพยายามที่มันจะเป็น culture แบบรถสปอร์ตเต็มบ้านเต็มเมืองอะมันก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยกูอยากไปดูไบว่ะโอ้อยากเห็นว่าความรวยแม่งคนรวยระดับโลกอะที่สุดในโลกเมืองนึงเป็นยังไงวะดังนั้นสิ่งที่ Apple ทำมาเนี่ยในบ้านเราเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีความเป็นบางอย่างที่เขาสื่อมาว่าเฮ้ยนี่คือไทยแลนด์นะพยายามไปหาไอ้โรงงานเพื่อจะทำกล่องหาเนี่ยหลายแสนใบ1 ล้านใบเป็นต้นมันจะมีความแตกต่างซึ่งสุดท้ายของตอนโฆษณาครับเมื่อทุกอย่างแบบดูคลี่คลายดูใกล้สำเร็จแล้วเนี่ยโทนสีของวิดีโอก็แตกต่างไปก็ขาวมากขึ้น clean มากขึ้นนะครับซึ่งหลายคนก็ดราม่าว่าเฮ้ย Apple ลบคลิปไปแบบนี้มันทำให้แบบเฮ้ยแทนที่เราจะขาย culture ประเทศไทยได้ทำให้มาไทยดูโฆษณา Apple แล้วอยากมาไทยบ้างอ่ะอันนี้ผมเห็นต่างนะผมมองว่าถ้ามึงทำสวยๆอ่ะมึงถ่ายเห็น Apple Store สวยๆไอคอนสยามนี่แม่งโคตรสวยอ่ะเฮ้ยวัดอรุณนะครับวัดอรุณปัจจุบันนี่ก็สวยแบบโอ้ชาวจีนเยอะถ่ายรูปกันสวยมันก็มีมุมที่สวยที่ควรถ่ายแบบว่าแม่งคุณจะอมเหลืองก็ตามแต่คุณพยายามถ่ายรูปแม่งดูเก่าๆดูโบราณดูแบบเป็นเมืองด้อยพัฒนานี่คือผมว่าดราม่าที่มันจะเกิดขึ้นคือตรงนี้ที่ผมไม่ชอบและอีกส่วนหนึ่งก็คือความเหมือนแกล้งโง่อะ เนี่ย นี่คือ AirTag นี่คือ AirTag ครับ ซึ่งมึงไม่มีเหรอวะเดวิดมึงไม่มีเหรอแค่ AirTag แค่เนี้ย มึงมีแบบ iPhone 14 Pro iPhone 15 Pro มี Apple Vision Pro ใช้งานกันใช่ป่ะทีมมึงอะแต่ว่ามึงแค่ AirTag ใส่ใน racket มึงไม่มี แล้วก็บ่น happy happy กระเป๋ากูหายจะเอาอะไรใส่อ่ะ เฮ้ยแบบ AirTag ไง you know คือคุณพยายามโฆษณาชุดนี้ว่าในโฆษณาชุดนี้มันจะบอกว่าเออผลิตภัณฑ์ Apple เนี่ยสร้างงานสร้างอาชีพได้นะเว้ยเนี่ยใช้กล้องส่องนาแบบ 3D ได้เลยนะมีการประชุมได้นะทำนู่นทำนี่ได้ Apple Vision Pro สั่งงานต่างๆ และ AirTag ไปไหนอ่ะ จริงเปล่าแค่ AirTag เอง ดังนั้นความไม่ชอบผมเนี่ยแค่นี้เลยว่ามึงซื้อ AirTag มาใช้งานในโฆษณา มึงจบ มึงทำประเทศไทยให้ดูดีกว่านี้หน่อยนะ อมเหลืองไม่เป็นปัญหาแค่นี้คือจบสำหรับ Apple แล้วครับสำหรับคนที่บอกว่า อ้าว แล้วพี่จะด่า Samsung ไหมครับ แบบนี้พี่เข้าข้าง iPhone ปะคุณก็เห็นนะว่า 3PAT Review แล้วก็ซัดกันทั้งคู่นะครับ ไม่ว่า iPhone หรือ Samsung ผมมีช่องที่เราจะติได้เนี่ยเราก็ติตามสมควรนะครับ ตามความเป็นจริงนะครับ ไม่ได้มีความไปด้อยค่าคลิปไหนว่าเอ้ยฝั่งนี้ไม่ดีเข้าข้างฝั่งนี้ไม่ใช่นะ ดีก็บอกดีไม่ดีก็บอกไม่ดี หรือคนเปรียบเทียบกับฝั่งของโฆษณาสมัยก่อนที่เป็นแบบของวีซ่าที่เป็นเพียร์ส บรอสแมนป่ะ ที่เป็นนั่งรถมารถตุ๊กๆมาขึ้นลิมูซีนมาก่อน แล้วรถติดนะก็เลยต้องแบบขึ้นตุ๊กๆนะรถตุ๊กพาอู้ไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับไปงานเลี้ยงทันสุดท้ายรถตุ๊กๆพังก็เหวี่ยงบัตรวีซ่าเลยครับนี่เอาไปรูดนะครับวงเงินไม่จำกัดมาเป็น chopper คันใหญ่เลยครับมีต่อรถเป็นรถตุ๊กๆมา อันนั้นก็อมเหลืองไม่ใช่เหรอพี่ คือผมมองแบบที่คุณผมบอกไปตอนต้นคลิปอะณวันนั้นเองอะหรือว่าไอการถ่ายทำตรงนั้นอะมันก็เป็นสถานที่ที่น่าจะเป็นไชน่าทาวน์เยาวราชเหมือนกันปะมันเหมาะสมกับสมัยนั้นไงในคลิปนี้ผมว่าน่าจะ 20 ปีแล้วปะเออมันเหมาะกับณวันนั้น มันไม่ได้พยายาม push บางอย่างกลับไปให้ดูแย่กว่าเดิม แต่โฆษณา Apple ชุดล่าสุดคือแบบนี้ครับ คุณคิดเห็นอย่างไรกับโฆษณาชุดนี้ครับของ Apple ครับ คุณว่าดราม่าไหมเราจำเป็นต้องย้อมสีให้มันเป็นสีแบบขาวปกติไหมครับ หรือว่าอมเหลืองเนี่ยก็โอเคแล้ว ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับว่าคุณคิดเห็นอย่างไร